สวัสดีเพื่อนๆนะครับพบกับ The React EP 1 นะครับ EP แรกนี้นะครับก็จะมาทำความรู้จักกันก่อนนะว่า เป็นรายการ Reaction MV เพลงนั่นเอง ซึ่ง เป็นการรีวิวที่ไม่ได้แตกต่างอะไรกับช่องอื่นมากเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นรีวิว MV เพลงทั่วไปทั้งสากลทั้งไทยและลูกทุ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะ React ของเพลงใครนะครับ ก็ ทำความรู้จักกันก่อนเนาะผมชื่อเบอร์เชนนะครับ สามารถติดตามที่ IG แล้วก็ Facebook ได้ข้างล่างนี้เลย ก็วันนี้นะครับก็จะมา React เพลงของ LISA นะครับ ชื่อเพลง LALISA นั่นเอง น้องก็เพิ่งออกมา ได้นะไม่นานเนาะ ประมาณไม่กี่ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวดูกันกี่ชั่วโมงนะ เพิ่งผ่านไป 11 ชั่วโมง ผมยังไม่ได้ดูเลยนะ 11 ชั่วโมงเนี่ยพาไปเกือบ 45 ล้านวิวแล้วอะ ซึ่งกระแสแรงมาก เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา react ของเพลงของ LISA กันเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกนะครับ ผมจะฟังก่อน ฟังในที่นี้คือไม่มี MV แค่เสียงเดียวเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่า เอ๊ะมันจะติดหูเราไหม ฟังแล้วจินตนาการเราจะเป็นเหมือนใน MV หรือเปล่า นะครับ ก็ ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นการ ดู MV พร้อมกับเพลงนั่นเอง เดี๋ยวเรานะครับมาติชมกันอีกทีว่าใน MV และเพลงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย
내 뒷모습만 바로 알잖아. 어두워질 때 분홍빛이 나. 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어.
โอ้ ก็คือจังหวะเพลงก็แบบ LISA เลยเนาะ สไตล์แบบ
머리 를 하 얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래.
แรปหน่อยนะ
Burn burn burn. 그때 난 네 갈증을 했어. White champagne sip sip 나를 들이켜. 그래도 저 높이 내 body 받들어. Want you to ring the alarm. 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰. Say la, listen, love me, la, listen, love me, hey. Call me la, listen, love me, la, listen, love me, hey.
เฮ้ยเพลงน่าเต้นน่ะ
알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.
ท่อนฮุกคือด
Say la, listen, love me, la, listen, love me, hey.
ี
Call me la, listen, love me, la, listen, love me, hey.
เนี่ย ท่อนฮุกทำให้ติดหูมากอ่ะ
알 잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Baby, get the megaphone, put it on speaker. I said I can't hear you, so you need to speak up. Put that shit on stereo, everyone else on very low. Protecting like a barrier. Promise there's nothing scarier than me. If anybody come again for my man. Gotta catch a case, gonna In my hand, bam, bam, bam. Hit after hit, the rock summer wrist, so I call him the Flintstones. Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰. Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고.
ชอบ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 อยากดู MV แล้ว
누구와도 비교 못해 그래봤자 you can still love me. You need some LALISA. 지금 너의 주문은
คือฟังแล้วก็รู้เลยว่าลิซ่า
Love you some
เพราะความแบบความลิซ่ามันแบบอยู่ในเพลงอยู่แล้วอะเนาะ
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘
เนี่ย แล้วมีอีกแล้วคือแบบ
Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 리듬이 왕관 belongs to we. LALISA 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 하늘 위 당당해. LALISA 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 저들은 날 원해. LALISA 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 catch me if you can. LALISA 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 LALISA.
อ้าวดีมาก
Love me, LALISA,
เนี่ยท่อนเนี้ยคือแบบ
LALISA, love me, LALISA, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say LALISA, love me, LALISA, love me. Call me LALISA, love me, LALISA, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.
จบแล้ว ฟังเพลินมาก เพลินแบบเพลินมาก คือมันดีมากมาก เดี๋ยวเราไปดู MV กันดีกว่านะว่า จินตนาการเป็นไงจินตนาการเราอะที่เราฟัง เพลงครั้งแรกเนี่ย จะรู้สึกแบบ มันต้องแบบมีแรป มีความเต้น ดังนั้น ชุดก็ต้องแบบอลังการถูกไหม และความเป็นแบล็คพิงก์ก็ต้องใส่ความอลังการความยิ่งใหญ่100 ล้านอันนี้เอาไม่อยู่ เราไปดู MV กันดีกว่า ว่าจะเหมือนความคิดเราไหม ว้าว ฉากแรกคือแบบตาม teaser เลยเนาะ อลังการดีอ่ะ ตึงตึง ดูฉันชอบชุดสูทนี้ อยากใส่ชุดสูทนี้ มันดูไม่อยู่อ่ะ ชอบชุดสูท
머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래 burn burn
ชุดดี
그때 난 네 갈증
ลิซ่าก็ดี
샴페인 sip sip 나를 들이켜 그래 저 높이 내 body 받들어 To the ring the alarm 세상에게 알려 내 이름에다
อุ้ยชุดผมยาวก็ดีมอไซค์โคตรเท่เลย
Love me, want me love, love,
ดีอ่ะชอบ
love,
ถ้าเต้นไม่ยากนะ
알잖아
ถ้าเต้นไม่ยากดูแล้วถ้าไม่ยากเลยอ่ะ
The loudest in the room. Baby, get the megaphone, put it on speaker.
ดี
I said I can't hear you, so you need to speak up.
ดี
Put that shit on stereo, everyone else
แต่รู้สึกว่าจะเน้นแบบใส่สูทไปหน่อยเนาะ
Promise there's nothing scarier than me. Anybody coming gonna for my man? Gotta catch
อ่ะ
gonna bring my
ชุดนี้ดี
Hit after hit though,
ชอบผมทรงนี้ กับความกรีดอายไลเนอร์ดำหนา ดี เทรนนี้ต้องมา
Say
ดี ชุดนี้ก็ดี มันดีทุกชุดเลยอะ ที่ไอ้รถ เขาเรียกรถอะไรอ่ะ รถใหญ่ๆอ่ะเนี่ย โคตรเท่เลยอ่ะ อุ๊ย บ้านแบบสีแบบพาสเทลพาสเทลเนาะ
LISA 지금 너의 눈앞에 서 있는 내 이름을 기억해
สวยอ่ะมันพาสเทลแล้วสีมันสวยอ่ะ ความไทยหนึ่ง
하는지 다 보여줘도
ความเป็นไทยมาหนึ่ง
Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 링의 왕관 belongs to we.
ดีมาก
LALISA 하늘 위 당당해. LALISA LALISA LALISA
YG ดีมาก
LALISA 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 catch me if you can.
นี่คิดเหมือนกันว่าพอลิซ่าเป็นคนไทยถูกปะ ดังนั้นความเป็นไทยควรที่จะมีอยู่ใน MV แต่เสียดายหน่อยหนึ่งที่ว่าในเพลงอ่ะควรที่จะมีแบบเนื้อไทยบ้างสักประโยคนึง เพื่อความเป็นไทยของลิซ่า ชอบนะ ชอบชอบชอบไม่ผิดหวัง เป็นการที่ไม่ผิดหวังเลยเพราะว่า เรารักลิซ่าถูกปะ คือแบบไม่ผิดหวังจริงๆชอบแต่ถ้าจะให้ติจริงๆเนี่ย อยากให้อยากเพิ่มเนื้อภาษาไทย เพราะว่าน้องก็คนไทยอ่ะสักประโยคนึงก็ไม่มีตังค่ะอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจว่า มันน่าแบบมีความเป็นไทยมากกว่านี้ ทำนองดนตรี ระนาดอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไปนิดๆหน่อยๆให้มันแบบ เฮ้ย ไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ย ก็มีแค่นี้แหละชุด สไตลิสต์การเต้นท่าเต้น คือ LISA เลยไม่มีอะไรไม่ต้องแก้ไขเลยจริงๆ คือเพลงนี้สมบูรณ์แบบ คะแนนเต็ม10เราให้ประมาณ 9.5 ทำไมถึงไม่ให้เต็ม10เพราะว่า อีก 0.5 เนี่ย เราว่า มันยังขาดความเป็นไทยในเนื้อเพลง หรือดนตรีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าใน MV มันก็มีอยู่แล้วชฎาปราสาทอย่างเงี้ยถูกปะข้างหลัง มันคือมันดีอยู่แล้วอะ 9.5 คือดีมากๆเยี่ยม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 ก็ ยังไงก็รัก LISA เหมือนเดิมเพราะว่า เราก็สั่ง CD มาตั้ง2ชุด เกือบพันหน้า ก็เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีนะครับว่า CD มาถึงแล้ว เราจะได้ แผ่นทองคำไหม ที่มีอยู่แค่50ใบ ทั่วโลก เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับว่าจะได้หรือเปล่า ก็วันนี้ก็ไปดีกว่า มาแค่นี้ก็ ใครอยากให้รีวิวไม่ใช่รีวิวสิ <laughs> React ใครอยากให้ React เพลงไหนของใครนะครับต่างประเทศก็ได้นะอยากดูเหมือนกันก็พิมพ์มาข้างล่างให้หน่อยเนาะว่าอยากดูเพลงอะไรกันบ้าง EP 2 3 4 อยากดูอะไรกันบ้างนะครับ ก็ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ